ครับช่างล๊อตพาชมพาแซ่บครับ มาแล้ว ดูรถไถติดหลุมครับติดหลุมครับ เอา เอ็ม เก้าแปด ครับ มาลาก สี่สิบเจ็ดครับ แอล สี่เจ็ดครับ มากู้มันครับ กู้มันรถตกลงครับ ขึ้นไม่ได้เป็นรถเทรลเลอร์ครับลากรถ เทรลเลอร์ สี่สิบเจ็ดครับ จมถึงคานครับ
นี่นี่ ไปข้างบนเนี่ยพี่ละ ครับผมเอามันยกลง ลงใหม่มือ ลงตรงนั้น
จมลึกเลยครับ ถึงคาน เทรลเลอร์ล้อเดียวครับ การจมมาก นักดินมันชื้นครับดินมันแฉะ
ได้ไหม
เอ็ม เก้าแปด ครับป้ายแดงครับ
สมบัติไหนมีแต่พกเหี้ยเลย
นี่อะไร ขวางล้อปูนมีอะไรไหมเนี่ย เห็นท่อ เนี่ยเสาปูนออกซะเนี่ย
ลงใจหรอก
ฮะ
เด็ก
เล็กมันจะชิมยางแตกเอง
ไอ้น้องเหยียบนะ
เออ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ดอก
นี่มันชิมยางแตกนี่เดี๋ยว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 
ไม่ได้ดิ
หืมมันจะชิมยางเอาไหมมันจะไม่ชิมยางนี่
มันถึงเล็กยาวดิ
เออเอา
อันบนน่ะล่ะ เหยียบกระดก กินไม่นั่นเลย
เบาเด้อค่อยเด้อ
ค่อยๆเด้อ
ขวมเนี่ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวรถจะคว่ำแล้ว มันจะคว่ำแล้ว เทรลเลอร์จะคว่ำแล้ว
เป็นไรดิ
มันเหยียบไปนั่นมันเหยียบเบรก ไม่เนี่ยเหยียบเสาเสาปูนเนี่ย ที่นี่มันเลยไม่ไปไง เหยียบเสาปูนมันเลยไม่ไป
เปิดน้ำหน่อย
แล้วรถคันหนึ่งมันดันกระบะได้ไหมล่ะ
มันทางขึ้น
ดันค้างไว้
ไม่อยู่ไหมอยู่ไหม
จะวิ่งตามได้ไหมล่ะ เป็นทหารเอาเอาเอาโซ่ดึงกระบะแล้วให้วิ่งไปฝั่งนุ่นลากไปฝั่งนุ่น แล้วมันเดินตามไปอย่างเงี้ย จะควมแล้วเนี่ย เนี่ยมันติดไอ้เสาที่ที่เนี่ยที่บอกกันเนี่ย ที่มันตูดไปเสามันไปมันไปชนคานอยู่เห็นไหมน่ะ ชนกระบะอยู่มันเริ่มตูดไปเลย เทงรับเครื่องมาเทงเทงรับเครื่องมาสายก่อน เอางี้เอาเชือกมาดึงกระบะฝั่งนู้นแล้วรถดึงลากดึงประคองฝั่งนู้นจะอยู่ไหม
ดันไปฝั่งหนึ่งได้ไหมล่ะ
ดันมันก็วิ่งตามด้านนี้รถ
แล้วเราก็
ดันฝั่งแกง
เอาของหนูน่ะ
ไม่ขึ้นดอกพี่เองเลย
มันจะรูด เนี่ยไม่ต้องมันผูก
เรามันจะแข็งแรง
ถ้าผูกมันจะรูดได้
เดี๋ยวจะให้พี่มาดึงเอง ให้
พิงไว้เจ๊น่ะ
ดึงฝั่งหนึ่งอ่ะ แต่เดี๋ยวมาพูดกันได้ไง
ถ้าขึ้นให้มันลอยแล้วก็หนุนก็
ออกมายังไง
ถ้าเองถ้าอย่างงี้มันจะวิ่งรถมันจะมันจะถูดกระบะเอ้ถูดกระบะนั่นไหมล่ะ
มี มีสลิงไหมนะ
เนี่ยยังไม่ให้วิ่งถ้าถ้าเราก็หนุนมาเฉยๆมันตั้งขึ้นน่ะ
เอาทำไม
สลิงนะ
อ่า
นี่ดูนี่ นี่นี่ ของสินนี่เราก็โทรหาแกมา
เออลองลองเอาของ จิวมาแต่จิวมีไหมเจมามาผัดเจอ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันเลงเลงเหรอ
มันเนี่ยมันติดกับไอ้เสาที่มันรองคานไว้เสาเสาปูนน่ะ
โอ้ แข็งแรง
มันตูดตูดไปที่มันไม่ขึ้น
นับนับประมาณเจ็ด จะแพงกี่
จะควมแล้ว
จ้าจ้า ลง
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับจะคว่ำ รถจะ คว่ำครับ
ตกใส่ ถังน้ำมันหมดเลยนะ
เอียงเยอะครับ
ฮะ
เดี๋ยวรอรถอีกคันครับ
ฝาน้ำมันไว้เนี่ยนี่นะนี่นะ ปล่อยถังน้ำมันไว้ให้ฝนตกใส่ฝามัน
ติดตามคลิปหน้าครับ
เขียนหมดเลยนะ
ฝากกด ติดตามฝากกด subscribe ช่างล๊อตพาชมพาแซ่บนะครับขอบคุณครับ